ฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องกินมาค่ะ วันนี้จะทำกุ้งแพ หรือทอดมันกุ้ง วันนี้ได้กุ้ง ตัวใหญ่หน่อยค่ะ ไม่เชิงกุ้งฝอย 2 ขีด 25มั้งซื้อกับรถกับข้าวค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใส่ไอ้ ใบมะกรูดหั่นฝอย หั่นฝอยๆหน่อย ทอดมันกุ้งนี่ต้องใส่ใบมะกรูดนะคะ เพราะมันจะหอมเข้ากันเข้ากัน กินแล้วก็อร่อย มีกลิ่นหอมของใบมะกรูด เสร็จแล้วค่ะ มาเตรียม แป้งกัน ใช้แป้งโกกินะคะ แป้งกรอบโกกิวันนี้ เดี๋ยวจะใส่สัก2 ทัพพีเทไม่ออก <laughs> เอาเทใส่ทัพพีแล้วกัน ใช้2 ทัพพีนะคะ แล้วก็มีไอ้นี่น้ำปูนใส ปูนแดงอะค่ะ ปูนแดงที่กินหมากเนี่ย เอามาใส่น้ำ แล้วก็รอให้เขา ตกตะกอน ใส่ไข่ไปใบหนึ่ง
เป็นพัดลมจะดีกว่า
<laughs> เทไม่ค่อยจะออกอีกเหนียวหนืดนาด แล้วก็พริกแกง พริกแกงไม่ใส่เยอะใช่ ใส่พริกแกงไปช้อนหนึ่ง พริกแกงแดงเนี่ยค่ะ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง กะเอานะคะ ไม่มีสูตรตายตัว ทำไปชิมไป รสดีอีกนิดหนึ่ง เพิ่มความกลมกล่อม ใครจะใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ นิดนึงก็ได้แล้วแต่ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำเปล่า ค่อยๆใส่นะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเหลวไป คนดูก่อน ก็ใส่น้ำปูนใสสักช้อนหนึ่ง2 ช้อน เพิ่มความกรอบ น้ำปูนใสทำให้แป้งมันกรอบขึ้น น้ำปูนใสที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ เอาใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้เลย เวลาจะใช้ก็เอาออกมาใช้ได้ ใส่ประมาณสัก2 ช้อน 2 ช้อนกว่านะคะ อันนี้เราคนดูก่อนนะคะ ถ้ามัน ข้นไปก็เดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มอีก ลองคนดูก่อน ทำไปชิมไปค่ะ ได้ที่แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย เพิ่มความหอมให้กับทอดมันของเรา ใส่ฝอยๆนะคะ หั่นฝอยๆเล็กๆ คนดูอีกที ไม่ให้เหลวไปไม่ให้ข้นเกินไปนะคะ เหลวไปก็เวลาทอดก็ไม่จับแผ่น ข้นไปก็เวลาทอดก็แข็ง เอากุ้งลงเลยค่ะ เอากุ้งผสมลงไปเลย คลุกให้เข้ากัน ดูอีกทีว่าจะเหลวไปไหม เหลวไปก็เติมแป้งอีกนิดนึง ถ้าข้นไปก็เติมน้ำอีกนิดนึง แต่นี้เท่าที่ดูโอเคแล้วค่ะ ตักทอดเป็นแผ่นๆได้เลย เมื่อกี้ชิมรสดูแล้วพอดีค่ะ รสกลมกล่อมไม่เผ็ดมาก คนแก่กินได้ ตั้งกระทะเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมัน ร้อนแล้วมาดูกันค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว เริ่มลงมือทอดกันเลยค่ะ ตักไม่ต้องแผ่นหนามากนะคะ เดี๋ยวจะไม่กรอบ เอาบางๆหน่อยก็ได้ พอประมาณ ประมาณเต็มทัพพีอะค่ะ แผ่นหนึ่ง กระทะนี้ได้สัก3แผ่นน่าจะได้ ดูกุ้งเหลือง เรียกกุ้งเป็นกึ่งนะ <laughs> กุ้งเหลืองดูน่ากินค่ะ แผ่นแรกไปในน้ำมันมันร้อนมันจะสุกก่อนเพื่อน 2แผ่นยังไม่เหลืองดี กลับหน้า ทอดต่ออีกหน่อยแต่แผ่นแรกมันลงก่อนเพื่อนค่ะ น้ำมันมันร้อนมันเลยเหลืองก่อนเพื่อน เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง เหลืองได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นเลย สีเหลืองทองน่ากินน่ากิน ท่าทางจะกรอบมากๆเลยค่ะ กระทะหนึ่งได้3แผ่น แล้วเหลืออีก ที่เหลือก็น่าจะได้อีก3แผ่นเหมือนกัน วันนี้ทอด กุ้ง25บาท ได้6แผ่น น่ากินค่ะ ท่าทางกรอบมากๆเลย สีเหลืองดีจังเลย สีสวยสวย มาค่ะ ทอดที่เหลือได้อีก3แผ่น 3แผ่นกับติดเศษ ก็โอเคเนาะ ทำกินเองก็จะประหยัดหน่อย ถ้าซื้อเขาก็ไม่รู้เท่าไหร่ กุ้งตัวใหญ่ด้วย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ แป้งไข่ น้ำปูนใส พริกแกง น้ำปลา รสดีหน่อย น้ำตาลนิด อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ น้ำตาลใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ใบมะกรูดหั่นฝอย แค่นี้เอง ได้กุ้งแพ ได้กุ้ง ได้ทอดมันกุ้ง จานเบ้อเร่อเลย อ้าว เหลืองแล้วกลับด้านค่ะ อันนี้ก็เหลืองน่ากินมากๆ 6แผ่นค่ะ 6แผ่นเต็มๆ สีเหลืองทอง งามอร่าม ท่าทางจะกรอบมากๆเลยค่ะ ไปที่แล้วค่ะ เอาขึ้นเลย เอาขึ้นไปพักน้ำมันไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ทำน้ำ อาจาด หรือกินกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีน้ำจิ้มไก่ไม่ทำน้ำอาจาดก็น้ำจิ้มไก่ก็ได้ อุ้ย สวยงามมากเลยค่ะ ท่าทางอร่อยมาก มาทำน้ำอาจาดต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ในนี้มีน้ำส้ม เกลือ น้ำตาล น้ำต้มสุก ใส่น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แล้วแต่ ทำง่ายๆ น้ำอาจาดกินกับทอดมันกุ้ง หรือกุ้งแพ แล้วแต่จะเรียก เสร็จแล้ว น่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามน่ากิน <laughs> ท่าทางจะกรอบมากๆเลยยังไม่ได้ชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ ดูว่าจะอร่อยขนาดไหน มาค่ะ ทอดมันกุ้งร้อนๆ กินกับน้ำอาจาด กุ้งกรอบๆ รสชาติกลมกล่อม <laughs> ถ้าใครชอบนะคะ เมนูนี้รับรอง อร่อยถึงใจ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ